จะเอารูปนี้อ่ะฝากน้องพรไว้ก่อนหนึ่งอันนะคะ เอารูปนี้ อันนี้ฝากอีกอันหนึ่งอันนะคะ อืม รอคนเข้ามา เฮ้ย กล้องเราเอียงนะเนี่ย อุ้ยน้ำ โดนแฟ้ม โอเค วันนี้มาแบบหัวฟูๆหน่อยนะคะ วันนี้น้องพึ่งเพิ่งสระผมมา มาเลยจ้ะ วันนี้สอนเรื่องข้ออ่อนยาง โอ้ย มีคนมาบีบแตรเรียกหน้าบ้านเราด้วย แต่ไม่ได้เรียกเรา น้องทูนฝากพี่พึ่งพี่พึ่งฝากหน่อย ปึ๊บ อ่า ตามครับ ตามครับ เออ พี่สวนทุเรียนอัมพร นี่เป็นคนตื่นเช้ามากมาทุกเช้าเลย กดติดตามพึ่งไว้แน่ๆ มาอย่างรวดเร็วอย่างนี้ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้นะคะ จะได้มาเจอกันทุกเช้านะ ไม่งั้นเดี๋ยว Facebook จะไม่แจ้งเตือนนะ โอเค วันนี้จะสอนเรื่องข้ออ่อนยางนะคะ ข้ออ่อนยางเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติอะไรช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ แล้วจำเป็นไหมที่ต้องติดข้ออ่อนยางนะคะ อืม มาเดี๋ยวให้ให้ขอดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะคะ อ๋อ เราลืมกลับกล้องอีกแล้ว ให้ที่ให้ดูรูปให้ดูตรงนี้ก่อน ก็คือนี่ ข้ออ่อนยางตัวเนี้ยมันจะถูกติดตั้งอยู่ตรงทางดูด อันนี้นะ ถ้าดูรูปทางดูดนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้นะ ติดตั้งอยู่ตรงทางดูด เพื่ออะไร เวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ เนี่ยน้ำหนักของของท่อตรงเนี้ยมันก็จะงัดกับกับอุปกรณ์หรือว่างัดกับหน้าปั๊มใช่ไหม ถ้าเกิด ถ้าเกิดไอเนี้ยมันติดอยู่กับหน้าปั๊มเลย น้ำหนักของท่ออุปกรณ์ทางดูดเนี่ยมันก็จะงัดกับหน้าปั๊มหน้าแปลนปั๊มทำให้หน้าแปลนแตกหักได้ หรือว่าศูนย์ลูกปืนเนี่ยถูกโยกเบี่ยงลงมาด้านล่างได้นะคะ อ่า แล้วก็ทำให้ยอยเนี่ย ทำให้ยอยเนี่ยงัดนะคะ เสียหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือประโยชน์ของข้ออ่อนยางในด้านทางดูดนะ คือหนึ่งช่วยไม่ให้เออน้ำหนักของท่อเนี่ยไปงัดกับปั๊มนะคะ ทำให้ชิ้นส่วนของปั๊มเสียหาย ชิ้นส่วนที่เสียหายมีอะไรได้บ้าง มีหน้าแปลนเสียหายได้ แตกหักได้นะคะ ลูกปืนแตกได้ ลูกปืนข้างในตัวปั๊มนะ แล้วก็ทำให้ยอย ยอยถูกงัดนะคะทำให้บินแตกแล้วก็เสียหายได้นะคะ ก็คือลามไปเลยเนี่ยเนาะ ลามไปตลอดแนวเส้นทางนี้นะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้ท่อทางดูดที่เป็น ท่ออ่อน นะคะ ก็อาจจะไม่ต้องใช้ข้ออ่อนยางก็ได้ หมายถึงว่าที่ใช้เป็นท่อน้ำไทยหรือท่อไฮลอนนะ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เออปกติจะเป็นท่อที่มีเอฟเฟกต์มากๆ ที่ช่วยได้เยอะๆก็คือ ที่ที่ข้ออ่อนยางจะไป support ได้ และมีส่วนช่วยได้มากก็คือท่อแข็งที่เป็นลักษณะท่อ พี วี ซี หรือท่อเหล็ก นะคะเออก็จะใส่ข้ออ่อนยางเข้าไปนะคะ ส่วน ทางส่ง อ่า ทางส่งก็ท่อท่อส่งของเราเนี่ยพอปกติเวลาที่เราต่อออกไปแล้วอะ เนาะมันก็ท่อก็จะถูกยาวไปไม่ว่าจะไปข้างบนหรือไปข้างล่างอะไรเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะคะ ก็คือน้ำหนักของท่อเนี่ยจะกลับมา กดทับเนาะทำให้หน้าแปลนฝั่งด้านบนของตัวปั๊มเสียหาย เนาะแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่า เวลาที่มี เวลาที่มีเหมือนแบบว่าแรงกระแทกจากปั๊มน้ำเนี่ยนะคะ ข้ออ่อนยางก็จะช่วยยืดหยุ่น support แรงได้บ้างนะ โอเค อันนี้คือ ข้ออ่อน อันนี้คือประโยชน์ของข้ออ่อนยางนะคะ ส่วนข้ออ่อนยางมีรุ่นไหนบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รุ่นที่เอ่อเป็นลอนคู่ อย่างนี้นะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย มันมีลอน มันมีลอนด้านบนกับลอนด้านล่าง ลอนด้านบนกับลอนด้านล่าง เนาะ พี่เพิ่งขอขอคัตเตอร์หน่อยค่ะ ไม่ชัด มันสะท้อน อ่า แกะเลย มันมีลอน ลอนคู่นะคะ ลอนคู่ลอน อันนี้มันจะเหมือนสามลอนเนาะ เพราะว่ามันเป็นอันเล็ก แต่จริงๆไม่ใช่นะ อันนี้ไม่นับ ตรงกลางไม่นับเป็นลอนนะคะ เป็นหนึ่งลอน สองลอนอย่างนี้นะคะ ลอนคู่เนี่ยจะ เอ่อ ยังไงอะ ให้ความยืดหยุ่น ได้มากกว่าลอนเดี่ยวนะคะ เพราะว่าช่วงหนึ่งช่วงมันยาวเนาะ ช่วงตัวเขายาวนะคะ เอียงทำองศาอะไรเงี้ยได้มากกว่านะคะ เออ แล้วก็ ลักษณะการบิดเบี้ยวของ ข้ออ่อนยางไปในทางไหนได้บ้าง ก็คือ หดได้ หมายถึงว่าหดให้มันสั้นลงได้นิดนึง แล้วก็ยืดได้ ยืดถูกยืดตัวได้นิดนึงนะคะ แล้วก็เอียงได้ เอียงบน เอียงซ้าย เอียงเบี่ยงอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็งอได้ งอในลักษณะที่หน้าแปลนงอเข้าหากันแบบนี้ก็งอได้นะคะ เออ ได้ได้หลายทิศทางเลยด้วยความที่เขาเป็นยางนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้เป็นลอนเดี่ยว เมื่อกี้ตัวอย่างที่เพิ่งให้ดูตัวเล็กนั่นคือสี่นิ้วนะคะ อันนี้ เอ้ย ตัวเล็กคือสองนิ้วนะ อันนี้คือสี่นิ้ว นี่ สี่นิ้วคือตัวนี้มีลอนเดี่ยวเป็นลอนเดียวอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ลอนเดี่ยวก็คือประโยชน์ดีข้อดีของลอนเดี่ยวก็คือมันสั้นเนาะ มันใส่ในช่วงที่เรามีระยะการทำงานสั้นๆได้นะคะ มีพื้นที่น้อยก็ใส่ลอนเดี่ยวได้ แต่ลอนเดี่ยวจากที่เราสังเกตได้จากความรู้สึกเลยก็คือมันจะ เอ่อ ยังไงอะ มันจะยืดหยุ่นได้ไม่ดีเท่า หมายถึงว่าทำองศาได้น้อยกว่านะคะ ทำองศาเอียงอะไรอย่างเงี้ยได้น้อยกว่าตัวลอนคู่นะคะ อืม ลอนเดี่ยวเนี่ยจะทำองศาเอียงได้น้อยกว่าลอนคู่ แต่ทั้งสองลงทั้งสองทั้งสองตัวนี้โรงงานออกแบบมาให้ทนรับแรงดันได้เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะอ่านสเปคให้ฟังด้วย อ่ะ มา โอเค สเปคของตัวของตัวนี้นะคะ เป็น อี พี ดี เอ็ม Rubber อี พี ดี เอ็ม Rubber จะเป็นยางที่แบบว่าค่อนข้างจะยางอุตสาหกรรมนะคะ เป็นยางที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ทนแดดทนทนแดด ทนแดดด้วยนะ ผสมสาร ยู วี นะคะ แล้วก็มีความเหนียวทนทานนะคะ อืม แล้วก็มีการหล่อผ้าใบข้างในด้วย ด้านในเนี่ยมีโครง ด้านในมีโครงเป็นผ้าใบเนาะ อืม หน้าแปลนจะเป็นหน้าแปลนเหล็กนะคะ สามารถแรงดันปกติที่ใช้งานก็คือไม่เกินนี้นะ ไม่ระเบิดก็คือ สิบหก บาร์นะคะสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับเอ่อของ เจ เค แบรนด์ที่เพิ่งขายนะคะ ทนแรงดันได้ถึง สิบหก บาร์นะคะ แล้วก็ใช้งานได้ที่อุณหภูมิ ลบสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า องศาเนาะ ก็คือน้ำเดือดใช้ได้ อืม แล้วก็ เอ่อ สามารถ สามารถทนแรงดันได้ถึง สิบหก บาร์ แล้วก็จะระเบิดที่ สี่สิบแปด บาร์ เนาะ ถ้าเกิดใครใช้ถึง สี่สิบแปด บาร์นะ มันก็จะระเบิดแน่นอน <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านองศาให้ฟังนะคะ สำหรับข้ออ่อนยางลอนเดี่ยวนี้นะ สามารถโค้งงอหรือว่าบิดเบี้ยวได้ที่ สิบห้า องศานะคะ ทุกคนฟัง ทุกคนฟังกันอย่างตั้งใจเลยนะเนี่ย <laughs> สวัสดีนะคะ เพิ่งยังไม่ได้ทักทายใครเลย สวัสดีนะคะทุกคน เอ่อเดี๋ยวจะมีคำถามตอนท้ายดูว่าตั้งใจฟังตั้งใจเรียนกันจริงๆหรือเปล่า <laughs> โอเค เมื่อกี้ลอนเดี่ยว สิบห้า องศานะคะ ลอนคู่ได้ถึง สามสิบ องศานะคะ สามสิบ องศาหมายถึงโค้งเอียงได้ สามสิบ องศานะ อืม เห็นไหม อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวที่เหมือนกับว่าเป็นตัว save อุปกรณ์ save ปั๊มเรานะคะ ช่วยป้องกันให้ปั๊มเราเนี่ย ปลอดภัยจากการโหนนะคะเออฟังอยู่นะคะ พี่กัวแก่บอกนะ <laughs> โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เวลาที่เราเอาหน้าแปลนตัวนี้ไปจับกับหน้าแปลน พี วี ซี หรือหน้าแปลนเหล็ก ไม่ต้องใส่ประเก็นแล้วนะคะ ปกติเวลาที่เราใช้หน้าแปลนจับกับหน้าแปลนมันต้องมีประเก็นใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยไม่ต้องใส่ประเก็นแล้ว เพราะว่าอะไรดูให้ดูจากด้านข้างเห็นไหม เนื้อยางมันโผล่ออกมาด้านนอกนะคะ เนื้อยางโผล่ออกมาอย่างนี้นะ ก็คือเนื้อยางตรงนี้ทำหน้าที่แทนประเก็นได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่ประเก็นแล้ว โอเค อ่ะ ก่อนไปเป็นคำถามที่ง่าย ต้องตอบคำถามอันนึงก่อน เป็นคำถามที่ยากมากๆเลย ข้ออ่อนยาง ลอนเดี่ยว หรือลอนคู่ อันไหนยืดหยุ่นได้มากกว่ากัน
คู่
ข้ออ่อนยางลอนเดี่ยวหรือลอนคู่ อันไหนยืดหยุ่นได้มากกว่ากัน น้องทูล
คู่
เออ นั่นแหละ ยากมากๆเลยคำถามเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้ออ่อนยางค่ะ อืม แล้วก็เอออีกอันนึงนะคะ ข้ออ่อนยางเนี่ย ด้วยความที่มันมีหน้าแปลนเนาะ มันจะมีสเปคหลายสเปค เหมือนกับไอ้นี่เลย เหมือน เหมือนกับอุป-ทุกอุปกรณ์ที่ใช้หน้าแปลนเนาะ ถ้าใครต้องการที่จะ ถ้าใครที่มีหน้าแปลนอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมวัด วัดหน้าแปลนของตัวเองมาให้น้อง น้องๆด้วยนะคะ เพื่อที่น้องจะได้เลือกให้ว่ามันเป็นมาตรฐานไหนเนาะ ข้ออ่อนยางมีทั้งสามมาตรฐานเหมือนกันเลย มีเป็น สิบ เค แล้วค่ะ แล้วก็มีเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ แล้วก็มีเป็น พี เอ็น สิบ อะไรเงี้ย มีเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากไปใส่กับอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว ก็ให้วัดหน้าแปลนมาให้น้องๆด้วย หรือระบุมาได้เลยก็ดี ยิ่งดีเลยว่าของพี่เป็น สิบ เค พี เอ็น สิบ นี้นะ จะได้เลือกให้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละรุ่นราคาไม่เท่ากัน เนาะ โอเค อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วค่ะ เรื่องข้ออ่อนยางรอนเดี่ยวรอนคู่ เดี๋ยว เอ่อ จะฝากให้น้องแอมเอาแคตตาล็อกของสองอันนี้ไปคอมเมนต์ไว้ เผื่อพี่ๆสนใจเนาะ จะได้ดูราคากันว่าแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่นะคะ โอเค ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะวันนี้
อืม
คัมภีร์เลยนะเนี่ยเล่มนี้เนี่ย <laughs> อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างหลามโอพี่โกแก่ตอบถูกใช่เลย ลอนคู่นะคะ อ่า น้องน้ำไม่ตอบเลยค่ะ <laughs> ลอนไหนคะ ลอนคู่ ต้องเช็คคำตอบทุกคนนะ ทุกคนอย่าลืมตอบเข้ามานะคะว่า เออ จากที่ฟังมาเข้าใจไหมตามน้องพึ่งตามน้องพึ่งทันไหมนะคะ พูดเร็วเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็แนะนำกันได้นะ <laughs> พอพูดคนเดียวเดี๋ยวมันจะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ๊ะคนฟังตามเราทันไหมนี่นะ เออ สวัสดีค่ะพี่สลิดสวัสดีพี่สลิดบอกว่าสวัสดีครับ คุณพึ่งน้อยนะคะ โอเคสำหรับใครที่สนใจข้ออ่อนยางนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องมาคอมเมนต์ราคาไว้ให้นะคะ ตอนนี้กำลังพัฒนาระบบอยากให้ในอนาคตพี่ๆสามารถกดสั่งซื้อเองได้อย่างรวดเร็วนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอันนี้เนาะไม่ต้องแบบว่ารอแอดมินมาตอบนะคะ โอเค พี่ศักดิ์บอกว่าลอนคู่นะคะ ลอนคู่ขอราคานะคะ ทัก inbox ไปเลยค่ะ ทัก inbox ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องมิน้องแอดมินตอบนะคะ โอ้พี่กรดามาแล้ว บอกว่าลอนคู่ใช่เลยค่ะ ทุกคนเก่งมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็มี เรื่องที่จะมาแนะนำเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย